รื้อเครื่องในเกมมาเยอะแล้ววันนี้ Cmulator จะมารื้อของจริงกันเลย ขอเริ่มจากอะไร basic basic อย่างการถอดคาบูของเครื่องเบนซิน สี่ จังหวะตัวนี้ครับ ออกตัวก่อนว่าไม่ได้เป็นช่างหรือเรียนมาทางด้านนี้แต่อย่างใด เป็นแค่คนซนๆที่อยากลองศึกษา ตรงไหนข้อมูลผิดพลาดแนะนำติชมได้ครับ ขั้นตอนการถอดก็เริ่มจากการถอดกรองอากาศ ตรงนี้เราจะเจอกับประเก็นหนึ่งตัว ก็ถอดด้วยความระมัดระวังครับ เสร็จแล้วก็ไปถอดสายน้ำมันเชื้อเพลิง ผมยังไม่ได้เติมน้ำมันลงไปก็สามารถถอดออกได้เลย ต่อมาจะมีสปริงและก้านเหล็กที่ติดอยู่กับคาบู ถอดออกเราก็จะเอาคาบูเรเตอร์ออกมาได้เลย ถือว่าเอาออกมาได้สำเร็จครับ ยังไม่มีอะไรเสียหาย ทีนี้มาลุ้นตอนประกอบกับน็อตจะเหลือไหม ตอนประกอบกับรู้สึกว่าง่ายกว่าตอนถอดครับ ใช้เวลาน้อยกว่าตอนถอดเยอะ หลังจากประกอบเสร็จเพิ่งมาสังเกตฝาครอบท่อไอเสียตรงนี้ครับ มีการทำเป็นช่องเจาะรูคล้ายตะแกรงมันช่างเหมาะกับการย่างอะไรสักอย่างจริงๆ แต่ก่อนจะไปติดเครื่องยังขาดน้ำมันเชื้อเพลิงกับน้ำมันเครื่องครับ ทางร้านแนะนำให้ใช้น้ำมันเครื่องความหนืดเป็นเบอร์ สี่สิบ ก็ได้ทำการหาซื้อเติมไปเรียบร้อย ขาดแค่น้ำมันเชื้อเพลิงก็พร้อมติดเครื่อง ฝากติดตาม Cmulator กับเครื่องยนต์ตัวนี้ อยากให้ทำอะไรกับเครื่องยนต์ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย เหมือนเดิมอ่านทุกคอมเมนต์ครับ